ร้อนไหมพี่ แล้วเรามาทำอะไรนะพี่ เรามาทำอะไร
รู้เหมือนกันของเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่ก็เขาบอกมาซื้อของแล้วก็อะไรสักอย่าง สุดท้ายก็ได้ของกันไปเต็มเลยพวกเราก็ โดนหลอกบ้านแล้วกันนะ
พี่พี่ตอนนี้เรารออะไรอยู่ รออะไรอยู่รออะไร
รอเวลาให้ผ่านไปก่อน เมื่อไหร่ได้กิน
รอน้ำ <laughs> เราสั่งเยอะไง คนคนสั่งเยอะรอนาน ใช่ไหม พี่ เป็นเป็นไงพี่น้ำเป็นไง เป็นไง
ได้อยู่
โอเคโอเคอยู่
โอเคอยู่
ไปสยามทีวี อร่อยไหม อืมเหลี่ยมจริงๆเลย อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
ที่ไม่เคยจำทางมันได้ รู้ว่าวนนะแต่ไม่รู้จะไปทางไหน
ก็จริง จะถึงแล้วจะถึงแล้วพี่
เงินอะไรกัน
อ่าสนามทีวีอยู่ข้างหน้าเรานี่เองพี่ อืมอี เอ้ยลงรถสักที เอ้ย ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหม อ่าเสร็จละไปกลับบ้าน พักพอจบนอน